นี่ครับ ก่อนนอนเอาจักรอบนึงเนาะก่อนนอน ก็สิ400กว่าตาก็สิเป็น8 ชั่วโมงนะครับ นี่เราสานเกี่ยวก้อย2รอบนะครับ อันนี้เป็น ปานแต่งปานพลาสติก นี่ก็ซุ่นแต่ง จีน <laughs> เฮ็ดง่ายๆนะครับซื้อของตลาดมา บักหัวมันจักหน่อยอันนี้เป็น PE 8นะครับ80 ปอนด์ เฮ็ดตาเก้าเส้นครึ่งนะครับเก้าเส้นห้า อันนี้เฮ็ด13 ศอก นี่ก็ถุงมือแต่งครับ2 นิ้ว จั่งบ่เจ็บมือครับก็เจ็บอยู่แต่ว่าก็ช่วยได้ระดับหนึ่งครับ ก็สิสานได้โดนขึ้นนะ คันบ่ใส่ก็ สานได้บ่โดนครับเสียวมันบาดมือ เราต้องดึงแรงเนาะ ก็เลยต้อง เซฟไว้จักหน่อย